ค้นพบพลังแห่งความสำเร็จ บทที่ 3 การตัดสินใจสู่จุดเปลี่ยนของชีวิต Podcast ดีๆที่จะช่วยให้คุณค้นพบพลังแห่งความสำเร็จภายในตัวคุณก่อนนอน คุณเคยมีช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตไหม บางการตัดสินใจเล็กๆอาจดูไม่สำคัญในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะมองย้อนกลับมาและเห็นว่านั่นคือจุดเปลี่ยนของชีวิต เพราะทุกความสำเร็จไม่ได้เกิดจากแค่ความฝันหรือความคิด แต่เกิดจากการตัดสินใจที่แน่วแน่และการลงมือทำ Podcast พลังแห่งความสำเร็จนี้จะชวนคุณมาเริ่มจากการตัดสินใจเล็กๆที่เปลี่ยนอนาคตของคุณไปตลอดกาล ลองคิดถึงคนที่คุณชื่นชม คนที่ประสบความสำเร็จในแบบที่คุณต้องการ พวกเขาทุกคนเคยอยู่ในจุดที่ต้องเลือก และพวกเขาเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า แทนที่จะรอให้โชคชะตากำหนด คุณเคยได้ยินประวัติคนดังเหล่านี้ไหม อีลอน มัสก์ตัดสินใจเดิมพันอนาคตของเขากับ SpaceX และ Tesla แม้ว่าจะเกือบล้มละลาย โอปราห์ วินฟรีย์ตัดสินใจสู้ชีวิตต่อ แม้จะเคยถูกไล่ออกจากงาน เพราะถูกบอกว่าไม่มีวันเป็นผู้ประกาศข่าวที่ดี โคโค่ ชาแนล ตัดสินใจเปิดร้านแฟชั่นของตัวเอง แม้ว่าตอนนั้นผู้หญิงแทบไม่มีโอกาสในอุตสาหกรรมนี้ ทุกคนล้วนต้องตัดสินใจ ว่าจะเดินหน้าต่อหรือจะหยุดอยู่แค่นี้ แล้วคุณล่ะ วันนี้จะเลือกเดินหน้าหรือเปล่า การตัดสินใจสำคัญที่สุด ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ แต่เป็นวันนี้ วันที่คนส่วนใหญ่มักรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนถึงจะตัดสินใจ ขอให้มีเงินก่อนแล้วค่อยเริ่มธุรกิจ ขอให้มีเวลาแล้วค่อยพัฒนาตัวเอง ขอให้มีแรงบันดาลใจก่อนแล้วค่อยลงมือทำ แต่ความจริงแล้ว คือความพร้อมไม่ได้เกิดขึ้นก่อนการตัดสินใจ แต่เกิดขึ้นหลังจากคุณตัดสินใจและเริ่มลงมือทำ คุณต้องตัดสินใจก่อนที่คุณจะรู้สึกว่าพร้อม คุณต้องเริ่มทำก่อนที่คุณจะมั่นใจเต็มร้อย ตอนนี้ลองทำไปพร้อมๆกัน หลับตาลงช้าๆ สูดลมหายใจเข้าให้ลึก แล้วค่อยๆปล่อยออกช้าๆ จินตนาการถึงชีวิตที่คุณต้องการ คุณยืนอยู่ในสถานที่ที่สะท้อนถึงความสำเร็จของคุณ บางคนอาจอยู่ในห้องประชุมหรูหรา ในฐานะ CEO ของบริษัทที่ตัวเองสร้างขึ้น บางคนอาจกำลังยืนอยู่บนเวทีระดับโลก ได้รับเสียงปรบมือดังกึกก้องจากผู้คนมากมาย บางคนอาจนั่งอยู่ในบ้านในฝัน ริมชายหาดกับครอบครัวที่รัก หรือบางคนอาจกำลังเดินทางท่องเที่ยวใช้ชีวิตอย่างอิสระไร้ขีดจำกัด แล้วตอนนี้ลองถามตัวเองสิว่า อะไรคือการตัดสินใจที่ฉันต้องทำในวันนี้ เพื่อให้สิ่งนี้กลายเป็นจริง ฉันพร้อมจะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนหรือยัง ถ้าฉันไม่ตัดสินใจวันนี้ แล้วอีก5 ปีข้างหน้า ฉันจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ค่อยๆลืมตาขึ้น คุณได้คำตอบแล้วหรือยังคะ ถ้าใช่ถึงเวลาลงมือทำแล้วล่ะค่ะ วันนี้คุณจะเลือกอะไร จะเลือกลงมือทำ หรือปล่อยให้เวลาผ่านไป เลือกเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรืออยู่ที่เดิม เลือกสร้างอนาคตที่ต้องการ หรือรอให้โชคชะตากำหนดชีวิต ทุกอย่างเริ่มจากการตัดสินใจ และการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆในวันนี้ แล้วคุณล่ะ พร้อมจะตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตแล้วหรือยัง ถ้า Podcast นี้ช่วยเติมพลังให้คุณ และเป็นกุญแจสู่การปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริง อย่าลืมส่งข้อความบอกเราที่คอมเมนต์ด้านล่าง และกดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้สร้างเนื้อหาดีๆ ที่ช่วยให้คุณเติบโตและก้าวต่อไป แล้วพบกับบทที่ 4 การลงมือทำ เพราะการตัดสินใจเพียงอย่างเดียวไม่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ แต่การลงมือทำต่างหากที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ฝันดีค่ะ